ใหม่ดาวิกาเจอกับน้องเดมี่ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนางเอกคนสวย ใหม่ดาวิกาและน้องเดมี่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ เรียกได้ว่าถือเป็นซีนที่เป็นไวรัลสร้างความเอ็นดูให้กับแฟนๆ เมื่อใหม่ดาวิกาโฮเน่ได้โพสต์ภาพไปออกงานอีเวนต์ร่วมกับครอบครัวลิเดียสรันรัตน์และแมทธิวดีน โดยงานนี้สาวใหม่ได้ถูกน้องเดมี่เอื้อมมือมาหยิกบริเวณแขนแบบจังๆ ล่าสุดคุณแม่ลิเดียได้อัดคลิปน้องเดมี่ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสุดเอ็นดู แปวขอแถลงข่าวค่ะ โดยในคลิปดังกล่าวแม่ลิเดียยื่นโทรศัพท์ส่งที่รูปที่น้องเดมี่ถ่ายกับพี่ใหม่ให้ดู พร้อมกับถามว่าทำอะไร หยิกพี่ใหม่ ซึ่งน้องเดมี่ได้ตอบกลับว่าใช่หยิกพี่ใหม่ จากนั้นคุณพ่อได้ยื่นรูปอีกใบที่เห็นชัดว่าน้องเดมี่กำลังหยิกพี่ใหม่ให้ดูอีกรอบพร้อมถามลูกสาวว่าเดมี่ทำอะไรหรอ ซึ่งทางน้องเดมี่ก็ตอบกลับมาชัดเจนว่าหยิกพี่ใหม่ก่อนที่คุณแม่จะถามต่อว่าหยิกทำไม พี่ใหม่สวยใช่ไหม ซึ่งน้องเดมี่ตอบกลับว่าพี่ใหม่สวยค่ะ จากนั้นคุณแม่ลิเดียก็ถามต่ออีกว่าพี่ใหม่สวยกว่าเดมี่ไหม พี่ใหม่สวยกว่าเดมี่ ลิเดียเลยหยิกพี่ใช่ไหม จากนั้นเดมี่ก็ตอบคุณแม่ว่าใช่ค่ะ